How did I get here? Oh yeah, I was on a hot date with a Hollywood starlet that shall remain unnamed. An old man approached us. At first, I thought it was the valet, but surprise, it was yet another space lunatic looking for quick fame on the back of a hardworking superhero celebrity. Can't I just have a quiet Sunday night without some cosmic kidnapper interrupting my plans? Next I know, I'm in space with the rest of the Fantastic Four. I remember Ben getting really riled up about a stupid meatball sandwich. Let it go, will ya? What about my hot date? She's never gonna forgive me for leaving her all alone with the paparazzi. Needless to say, things just went downhill from there. A giant Hulk showed up, punched us into four different dimensions. And just my luck, I ended up stranded in my least favorite vacation spot in the whole multiverse, the Negative Zone. And right in the middle of Space Locust season. What are the chances of that? That can mean only one thing. It's time to flame on!
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่เกม Marvel Contest of Champion ครับ วันนี้ผมก็จะสอนวิธีการเล่น Human Tourch นะครับ เห็นมีคนขอเข้ามาเยอะ สำหรับตัวนี้ก็รายละเอียดเยอะอยู่นะ บางอย่างผมก็เข้าใจไม่หมดนะ แต่ผมก็เล่นได้ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้หมดแล้วกัน ก็สำหรับ ถ้าดูแล้วนะครับ Human Tourch ถ้ามีหาก Human Tourch มีชาร์จสถิตศูนย์อัน และความสามารถก่อนการต่อสู้ไม่ทำงาน เขามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับชาร์จสถิตหนึ่งอัน อืม ก็คือชาร์จสถิตจะสามารถทำให้ Human Tourch เปลี่ยนเป็นร่างไฟตลอดเวลานะครับ ร่างไฟตลอดเวลามันเรียกว่าอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวผมขออ่านอีกทีหนึ่งนะ โอกาสนี้จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ความสามารถนี้เปิดใช้งานไม่ได้ แล้ว Human Tourch ก็ต้านไฟลมเยือกแข็งและน้ำแข็งกัดกินนะครับ ก็คือกันน้ำแข็งแบบทุกอย่าง น้ำแข็งจะมีสองแบบนะครับ น้ำแข็งที่แบบที่เป็น debuff debuff ติดตัวกับเป็น debuff ทั่วไปนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ Human Tourch ถูกทำให้ติดไฟเขาจะได้ เขาจะสร้าง debuff เพลิงลุกโชนติดตัวใส่ตัวเอง debuff เพลิงลุกโชนติดตัวสร้างความเสียหายศูนย์หน่วย และคงอยู่โดยไม่มีกำหนดเวลา ก็คือคล้ายๆเป็น buff นะครับ เป็น buff buff ให้ Human Tourch คือไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ว่า <laughs> สร้างความเสียหายศูนย์หน่วย แต่คือมันในเกมมันคิดว่าเป็น debuff ใช่ไหม การโจมตีพื้นฐานจะสร้างความเสียหายจากพลังงานแทนความเสียหายกายภาพนะครับ คือ Human Tourch ก็ตีเป็นพลังงานนะครับ Human Tourch เริ่มทำภารกิจด้วยชาร์จสถิตหนึ่งอัน หาก Human Tourch มีชาร์จสถิตหนึ่งอันเป็นอย่างน้อยเขาจะเปิดใช้ความสามารถนี้ก่อนการต่อสู้ได้นะครับ ตลอดระยะเวลาการของการต่อสู้ debuff ติดไฟทั้งหมดของ Human Tourch จะเป็นเอฟเฟกต์เพลิง ขั้นโนวา ซึ่งอยู่ได้นานขึ้น สอง วินาที และสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายนี้ไม่ซ้อนทับกัน เพลิงลุกไหม้ความสามารถ อ๋อ ก็คือ เริ่มการต่อสู้ใช้ชาร์จสถิตหนึ่งอันจะได้เป็นเพลิงลุกไหม้นะครับ ขณะที่กำลังชาร์จการโจมตีแรง Human Tourch จะเพิ่มอุณหภูมิร่างกายของตัวเอง ไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเล่นให้ดูแล้วจะได้เข้าใจมากขึ้น บางทีอ่านก็ยังงงๆอยู่ อุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อเวลาผ่านไป เมื่ออุณหภูมิอยู่ที่ สิบ ความร้อนจากการโจมตี Human Tourch จะรุนแรงมากขึ้นและไม่มีทางพลาดเป้าหมาย อืม ก็คือหลบหลบเลี่ยงไม่ได้ หลบหลีกไม่ได้นะครับ เมื่อระดับอุณหภูมิถึง ยี่สิบ อุณหภูมิจะไม่ลดลงเป็นเวลา หกจุดห้า วินาที หลังจากนั้นจะเซตเป็น สิบแปด ระยะเวลาเอฟเฟกต์ติดไฟทั้งหมดของ Human Tourch จะเพิ่มขึ้น สี่ วินาที ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของเขา Human Tourch จะทำให้ศัตรูติดไฟด้วยการโจมตีเบา ฮิตแรกและฮิตสุดท้ายนะครับ และทุกฮิตของการโจมตีปานกลางและโจมตีแรง debuff ติดไฟเหล่านี้จะสร้างความเสียหาย เป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ debuff ติดไฟจะลบโอกาสการป้องกันความสมบูรณ์แบบ ลดความชำนาญในการป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เปิดใช้งาน ความเสียหายของเอฟเฟกต์ติดไฟทั้งหมดที่ศัตรูมีจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ debuff ติดไฟหรือติดไฟเพลิงลุกโชนนะครับ แต่ละอันแชมเปี้ยนคนใดคนหนึ่งมีอยู่ debuff ติดไฟแต่ละอันที่ศัตรูมีอยู่จะทำให้อัตราการฟื้นฟูของศัตรูลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพื่อเพิ่งรู้นะ คือเพิ่งรู้ว่าสองอย่างคือ ถ้าอุณหภูมิถึง สิบ อุณหภูมิถึง สิบ จะทำให้ตีไม่พลาดเป้านะครับ อันนี้เพิ่งรู้เลย กับลดการฟื้นฟูของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Human Tourch กำลังเลือดออก ระยะเวลาเอฟเฟกต์ติดไฟทั้งหมดเขาจะลดลง สี่ วินาทีนะครับ ร่างโนวาเมื่อระดับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ และศัตรูมีเอฟเฟกต์ติดไฟ เจ็ด อันในเวลา เจ็ด วินาทีถัดไป แทนที่จะสร้าง debuff ติดไฟให้ใส่ศัตรู Human Tourch จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์เพลิงชั้นโนวานะครับ เพลิงขั้นโนวา เอฟเฟกต์เพลิงขั้นโนวาจะสร้างความเสียหายพลังงาน เป็นช่วงเวลาลบโอกาสการป้องกัน สมบูรณ์แบบลดความชำนาญในการป้องกัน ให้เป็นศูนย์นะครับ ศัตรูที่มี power string จะได้รับความเสียหายโดยตรง เมื่อใช้ท่าไม้ตาย และจะถูกลบออกเมื่อเพลิงชั้นโนวาหมดเวลา ความสามารถของ Human Torch ทั้งหมด จัดให้เป็นเพลิงขั้นโนวาเป็นติดไฟ เมื่อโจมตีสัมผัส โอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดไฟ สร้างความเสียหายเป็นเวลา สี่ วินาที โอกาสนี้จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ debuff ติดไฟ เมื่อป้องกันการโจมตีการโจมตี สร้างความเสียหายพลังงาน อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น ห้า และ Human Torch จะได้รับ debuff เพลิงลุกโชน การโจมตีทั้งหมดของแชมเปี้ยนสาย Mystic จะถือเป็นการโจมตีพลังงานต่อความสามารถนี้ อืม อันนี้ก็พอรู้อยู่แล้ว ฮิตแรกของการโจมตีนี้จะเพิ่มอุณหภูมิ ห้า และอุณหภูมิจะไม่มีทางลดลงเป็นเวลา หกจุดห้า วินาที หากศัตรูสามารถป้องกันการโจมตีฮิตสุดท้าย ถ้าจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์เพลิงลุกโชนติดตัวบน Human Torch มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun ศัตรูเวลา สาม วินาที ในสองฮิตสุดท้ายจากการโจมตีนี้ แต่ละฮิตมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดไฟ สร้างความเสียหาย เป็นเวลา ห้า วินาที หากศัตรูสร้างสามารถป้องกันการโจมตี สองฮิตสุดท้าย และจะทำให้ติดเพลิงลุกโชนนะครับ ทำให้เกิดเอฟเฟกต์เพลิงขั้นโนวาสร้างความเสียหาย เวลา ห้า วินาที Human Torch จะเข้าสู่ร่างโนวาเป็นเวลา เจ็ด วินาที และสร้างเอฟเฟกต์เพลิงลุกโชนติดตัวใส่ตัวเอง สอง อันนะครับ โอเค อันนี้ต้องเล่นให้ดูนะ โอเคครับผม อืม โอเค คือ Human Torch นี่คือมันจะสามารถตัวฆ่าสาย Mythic เลยนะ มันเป็นตัวสายฆ่า Mythic เลยสำหรับ Human Torch ก็สำหรับ Human Torch ส่วนใหญ่ก็ Synergy กับพวกนี้ก็โอเคอยู่นะ Synergy กับ มันชื่อตัวแล้วตัวนี้จำไม่ได้ เดอะติงปะ อืม ไอแมนก็ดีอยู่ อันนี้ก็ดีนะครับ Human Tourch จะเริ่มการต่อสู้ด้วยเอฟเฟกต์เพลิงลุกโชนสองอัน ถ้าอยากจะ boost ให้ Human Tourch เก่งก็ เอาติง เอาเดอะติงก็มาก็ได้ฮะ มันชื่อว่าอะไรวะ เออ เดอะติง กับไอแมนนะครับ ไอแมนจะทำให้ไฟแรงขึ้น โอเคครับ ผมก็จะมาเข้ามาต่อสู้ทดลองให้ดูเลยนะครับว่าเล่นยังไง ก็คือจะบอกว่า Human Tourch ถ้าเกิดว่าโดน โดน damage ที่เป็นพลังงาน หรือว่าโดนตีด้วยฮีโร่สาย Mystic Human Tourch จะได้ debuff เพลิงลุกโชนครับ debuff เพลิงลุกโชนเมื่อ เมื่อ Human Tourch โดนตี จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนของ debuff เพลิงลุกโชนนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนตีจะทำให้ศัตรูติด debuff เผาไหม้นะครับ อันนี้คือมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่ผมมีเพลิงลุกโชนอยู่ นี่ครับ จะทำให้ศัตรูติดไฟเห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่ามี สิบ อันก็จะทำให้ศัตรูติดไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วตีเบากับตีปานกลาง ก็ ก็จะทำให้ศัตรูติดไฟเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ แล้วสำหรับท่าหนึ่งถ้าเกิดว่าผมตีตอนที่ฮีโร่ฝ่ายตรงตรงข้ามป้องกันอยู่จะทำให้ผมได้ debuff เพลิงลุกโชนนะครับ มานะครับ แล้วถ้าผมชาร์จอุณหภูมิก็จะเพิ่มนะครับ แล้วถ้าอุณหภูมิเพิ่มถึง ถึงสิบ ศัตรูจะหลบหลีกไม่ได้นะครับ แล้วทุกฮิตของการโจมตีแรงก็ ทุกฮิตของการโจมตีแรง ก็จะทำให้ฮีโร่ติดไฟนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอุณหภูมิถึง ยี่สิบ แล้วผมทำให้ศัตรูติด debuff ติดไฟ เจ็ด อันได้ ภายใน เจ็ด วินาทีนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นร่างโนวาได้นะ ร่างโนวาจะตีแรงมาก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ไม่รู้จะได้ไหม น่าจะได้แหละ เนี่ยได้แล้วนี่ฮะ อันนี้จะเป็นร่างโนวาครับ จะทำให้ศัตรูติด debuff ติดไฟติดตัวแล้วก็ทำให้ติด power sting ด้วยนะครับ แต่ร่างโนวานี้สามารถ ทำให้เป็นร่างโนวาแบบนี้ได้ตลอดเวลาก็ได้นะครับ โดยการที่เราใช้ stack แต่ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูแล้วกัน สำหรับท่าสามนะครับ จะทำให้ Human Tourch ได้ debuff ติดไฟ เพลิงลุกโชนนะครับ มาเพิ่มอีกสองนะครับ แล้วก็จะทำให้กลายเป็นร่างโนวาด้วย นี่ครับ คือร่างโนวาจะเป็นการ เป็นร่างที่ดีที่สุดของ Human Tourch นะ จะทำให้ศัตรูติด debuff ไฟแล้วก็ติด ติด debuff Power Sting อีก เมื่อศัตรูใช้ท่าไม่ตายก็จะลด ลดพลังเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาผมเล่น Human Tourch ผมจะใช้ stack เพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้ร่างโนวามาตลอดนะครับ แล้วผมก็จะใช้ท่าสอง แล้วท่าสอง สองที่สุดท้ายก็จะทำให้ศัตรูติด ติดไฟนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูสตันด้วย ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ท่าสองแหละ แล้วถ้าท่าสองศัตรูกันอยู่นะ ผมก็จะได้ debuff ติดไฟเพลิงลุกโชน เพิ่มมาขึ้นขึ้นมาสองอันครับ เหมือนท่าไม้ตายสามเลย เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้นี่ครับ นี่ท่าสองนะ จะทำผมจะได้ เนี่ย debuff ติดไฟ เพลิงลุกโชนมาเพิ่มมากลายเป็นเจ็ดแล้วนะครับ เวลาถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใช้ stack นะ ผมก็จะ ตีมันให้ debuff ติดไฟมันเป็นเจ็ด เพื่อจะเปลี่ยนร่าง เพื่อที่จะเปลี่ยนร่างเป็นโนวานะครับ นะครับ เปลี่ยนร่างเป็นโนวาเสร็จแล้วก็ พยายามตีมันรัวๆ แต่ แต่มันแบบมันก็ยากแหละ มันจะ เราต้องพยายามตีมันให้ได้รัวๆนะ แต่เมื่อกี้ผมทำไม่ได้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะใช้ stack นะครับ เพื่อให้เปลี่ยนเป็นร่างโนวาตลอดเวลา นี่ครับ เวลาเราจะใช้ชาร์จสถิต เราก็กดรูปตัวฮีโร่เรานะครับ เราก็จะขึ้นนี้มาให้เลือก นี่ครับ แล้วกดเปิดใช้งาน ในฐานะผู้โจมตี debuff ติดไฟทั้งหมดของ Human Tourch จะเป็นเอฟเฟกต์เพลิงขั้นโนวาและอยู่ได้นานขึ้น สอง เวที และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค นี่ครับ นี่ครับ จะ จะเห็นว่าจะเป็นร่างโนวาตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมอยากรู้ว่า ถ้าผมทำเป็นร่างโนวาตลอดเวลาแล้วทำให้อุณหภูมิถึง ยี่สิบ เป็นไงวะ หรือใช้ท่าไม้ตายสาม เดี๋ยวลองดู นี่ผมก็จะได้เพลิงลุกไหม้มานะครับ debuff เพลิงลุกไหม้มาสองอัน อ๋อ มันก็ไม่ได้มีอะไร มันก็เป็นร่างโนวาเหมือนเดิมนะ ผมก็จะ ถ้าผมเล่นผมก็ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ท่าสองนะ เพราะมันแรงสุด แล้วก็เล่นแบบตีเบาตีหนักไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันโดน debuff ติดไฟให้เยอะที่สุด แล้วได้ แล้วโดน debuff power sting เยอะที่สุดนะครับ ตีปานกลางเบาปานกลาง แต่สำหรับ Human Tourch ถ้าเกิดว่าเอาแบบได้เปรียบสุดๆ ก็จะต้องไปตีกับ Mystic นะครับ แต่ตีกับตัวธรรมดามันก็เก่งแล้วนะ แต่ถ้าตัวธรรมดาที่เป็นพลังงานก็ ก็ดีเหมือนกัน ก็แนะนำให้ตีกับตัวที่การโจมตีเป็นพลังงาน หรือไม่ก็เป็นสาย Mystic นะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็จริงๆก็มีเท่านี้ครับ เล่นไม่ยาก มันตีแรงมากนะ ถ้าถ้าเล่นสู้กับตัวที่แบบ เป็นพลังงาน การโจมตีเป็นแบบพลังงานตีใส่เรา แล้วก็เราจะได้ นี่ปั๊บเพลิงลุกโชนมานะ ก็เดี๋ยวผม ก็ผมขอปิด ก็ตายแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็บอกมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ